สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพอใจเทียนทอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมานำเสนอผลงานค่ะ ภาพนี้นะคะชื่อว่าตัวละครในวรรณคดีไทยค่ะ ซึ่งเด็กตรงกลางนะคะจะเป็นเด็กที่กำลังเรียนวิชาภาษาไทยอยู่ ซึ่งหนูก็จะแตกเป็นความรู้ออกไปจากหนังสือนี้ ซึ่งเด็กคนนี้กำลังอ่านในเรื่องของวรรณคดีอยู่ค่ะ จะมีทั้ง เงาะป่านะคะ แล้วก็รจนา พระอภัยมณี เอ่อแล้วก็มีสุดสาครค่ะ ส่วนทางเล่มนี้นะคะจะเป็นหนังสือจินดามณี หนังสือภาษาไทยเล่มแรกของประเทศไทยค่ะ ภาพนี้นะคะหนูวาดเนื่องในวันภาษาไทย ซึ่งหนูก็ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ หนูวาดขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเทคนิคสีชอล์กทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ